สวัสดีครับ พบกับอาจารย์นิทัศน์ลิ้มผ่องใสนะครับ โดยวันนี้เราอยู่กันในหัวข้อการหมุนเวียนของน้ำในมหาสมุทร โดยตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหมุนเวียนของน้ำลึกนั่นเองนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับก็คืออธิบายปัจจัยและรูปแบบการหมุนเวียนของน้ำลึกนั่นเองนะครับ จากบทเรียนที่แล้วนะครับที่เราได้เรียนเรื่องการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้ามหาสมุทรนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับการหมุนเวียนดังกล่าวนะครับคิดเป็นมวลน้ำแค่ส่วนน้อยของมหาสมุทรเท่านั้นเองนะครับ โดยมวลน้ำส่วนใหญ่เนี่ยซึ่งคิดเป็นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มีการหมุนเวียนอยู่ในระดับลึกนะครับ โดยลึกในที่นี้เนี่ยก็คือจะประมาณตั้งแต่หลายร้อยเมตรจนถึงหลายพันเมตรลงไปนะครับ น้ำที่อยู่ในระดับลึกขนาดนั้นนะครับ เกิดการหมุนเวียนได้อย่างไร มันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้น้ำในระดับลึกขนาดนั้นเกิดการหมุนเวียนนะครับ เราไปศึกษากันได้จากกิจกรรมเลยครับ กิจกรรมนี้นะครับมีชื่อว่าแบบจำลองการหมุนเวียนของน้ำลึกนะครับ โดยจุดประสงค์ของกิจกรรมก็คืออธิบายการหมุนเวียนของน้ำลึกโดยใช้แบบจำลองนะครับ วัสดุอุปกรณ์ในกิจกรรมนี้นะครับก็มีหลายอย่างด้วยกันนะครับ ตัวอย่างแรกก็คือกล่องพลาสติกใสขนาดกว้าง แปด เซนติเมตร ยาว ยี่สิบ เซนติเมตร สูง สิบสอง เซนติเมตรนะครับ เราใช้ทั้งหมด สอง กล่องนะครับ สอง นะครับ สีผสมอาหาร หนึ่ง ขวดนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นสีแดงนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นผลการทดลองที่ชัดเจนนั่นเองนะครับ สาม หลอดหยดนะครับ ใช้ หนึ่ง อัน สี่ น้ำ สี่ ลิตรนะครับ จริงๆแล้วน้ำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดของกล่องพลาสติกใสนะครับ ซึ่งถ้านักเรียนหาได้ตามขนาดที่แนะนำนะครับ ก็จะใช้ประมาณ สี่ ลิตรนั่นเองนะครับ ห้า นะครับ น้ำแข็งใช้ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม หก เกลือใช้ สิบ กรัมนะครับ เจ็ด บีเกอร์ ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ใช้ หนึ่ง ใบนะครับ แปด ขวดน้ำนะครับ ใช้ขนาด หกร้อย มิลลิลิตร ทั้งหมด สอง ใบนะครับ และ เก้า แท่งแก้วคนสารใช้ สอง อันนะครับ ส่วนวิธีการทำกิจกรรมเป็นอย่างไรนะครับ ไปชมได้จาก วี ดี อาร์ เลยครับ
เตรียมน้ำสีเพื่อใช้ในการทดลองค่ะ การเตรียมกล่องพลาสติกใส อย่าลืมทำเครื่องหมายที่ระดับต่ำกว่าขอบกล่องพลาสติกใส สองจุดห้า เซนติเมตร ทั้งสองกล่องนะคะ การเติมเกลือเพื่อช่วยไม่ให้น้ำสีจมตัวลงด้านล่างอย่างรวดเร็ว เมื่อหยดน้ำสีลงในแบบจำลอง ตัดขวดทั้งสองใบให้มีขนาดเท่ากัน การเติมน้ำลงไป ระดับน้ำในขวดทั้งสองใบต้องเท่ากันนะคะ การนำขวดทั้งสองใบไปวางในกล่องพลาสติกใส ต้องค่อยๆวางนะคะ ขณะหยดสี ให้เอียงหลอดหยดทำมุมกับผิวน้ำ บีบจุกยางช้าๆอย่างต่อเนื่องจนหมด แล้วยกหลอดหยดออก เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำสีจมลงด้านล่าง เนื่องจากแรงของการหยดค่ะ
หลังจากนี้นะครับก็จะให้เวลาทำกิจกรรมสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันครับ ได้ผลการทำกิจกรรมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับครูเองก็ทำกิจกรรมมาเหมือนกันนะครับผลของครูได้แบบนี้นะครับไปชมได้จาก วี ที อาร์ เลยครับ
ในแบบจำลองที่หนึ่ง น้ำสีส่วนใหญ่ลอยอยู่บริเวณผิวน้ำ และค่อยๆแผ่ออก ส่วนในแบบจำลองที่สอง น้ำสีส่วนหนึ่งลอยอยู่ที่ผิวน้ำ และค่อยๆแผ่ออก ในขณะที่น้ำสีอีกส่วนหนึ่งจมตัวด้านล่าง และไหลไปตามพื้นกล่องพลาสติก
หลังจากทราบผลการทำกิจกรรมกันแล้วนะครับก็ถึงเวลาของการตอบคำถามท้ายกิจกรรมนะครับให้เวลานักเรียนตอบสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับตอบคำถามได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเฉลยกันเลยดีกว่านะครับว่าคำตอบแต่ละข้อนั้นเป็นอย่างไรนะครับข้อที่หนึ่งนะครับน้ำสีในแบบจำลองที่หนึ่งและสองมีการเคลื่อนที่เหมือนหรือต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับข้อนี้ตอบว่าต่างกันนะครับโดยในแบบจำลองที่หนึ่งเนี่ยน้ำสีจะลอยอยู่บริเวณผิวน้ำและค่อยๆแผ่ออกนะครับส่วนในแบบจำลองที่สองเนี่ยน้ำสีส่วนหนึ่งก็จะลอยอยู่ที่ผิวน้ำและค่อยๆแผ่ออกในขณะที่น้ำสีอีกส่วนหนึ่งจมตัวลงด้านล่างและไหลไปตามพื้นกล่องพลาสติกนั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับในแบบจำลองที่หนึ่งและสองมีปัจจัยใดที่แตกต่างกันและปัจจัยดังกล่าวส่งผลต่อลักษณะการเคลื่อนที่ของน้ำสีอย่างไรนะครับข้อนี้ตอบว่านะครับขวดพลาสติกใสในแบบจำลองที่หนึ่งบรรจุน้ำแต่ขวดพลาสติกใสในแบบจำลองที่สองบรรจุน้ำและน้ำแข็งนะครับส่งผลให้น้ำที่อยู่โดยรอบของขวดในแบบจำลองที่สองมีอุณหภูมิต่ำลงนะครับจึงมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นและจมตัวลงด้านล่างนั่นเองนะครับตอบคำถามเสร็จแล้วนะครับก็ถึงเวลาของการสรุปผลการทำกิจกรรมนะครับนักเรียนลองสรุปออกมานะครับว่าจากกิจกรรมนี้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรนะครับให้เวลาสักครู่แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ครูได้สรุปออกมานะครับโดยครูสรุปว่าเมื่ออุณหภูมิของน้ำต่ำลงจะทำให้น้ำมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นจึงจมตัวลงและไหลไปตามพื้นด้านล่างนั่นเองนะครับ จะเห็นว่าจากกิจกรรมเนี่ยนะครับอุณหภูมิเนี่ยก็จะส่งผลให้น้ำมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นและจมตัวลงด้านล่างนั่นเองนะครับส่วนน้ำในธรรมชาตินะครับก็มีลักษณะการไหลที่คล้ายกับในแบบจำลองนั่นเองนะครับโดยในธรรมชาตินะครับน้ำผิวหน้ามหาสมุทรก็จะมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นและจมตัวลงหลังจากนั้นจึงไหลไปตามพื้นมหาสมุทรนั่นเองนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วน้ำผิวหน้ามหาสมุทรจะมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆมาคิดไปพร้อมๆกันเลยนะครับคำถามแรกนะครับที่เราจะต้องตอบให้ได้ก่อนก็คือในธรรมชาตินะครับมันมีตัวแปรใดบ้างที่ส่งผลต่อความหนาแน่นของน้ำผิวหน้ามหาสมุทรนะครับเดี๋ยวครูให้เวลานักเรียนคิดสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันครับ คำตอบนะครับก็คืออุณหภูมิและความเค็มนั่นเองนะครับอันนี้ก็เหมือนกับในเรื่องที่เราเรียนการแบ่งชั้นน้ำนั่นเองนะครับโดยเมื่ออุณหภูมิลดลงนะครับและความเค็มเพิ่มขึ้นก็จะทำให้ความหนาแน่นของน้ำเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาคิดกันต่อนะครับว่าแล้วอุณหภูมิจะลดลงได้ยังไงความเค็มจะเพิ่มขึ้นได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูสไลด์ถัดไปนะครับ ในธรรมชาตินะครับก็มีปัจจัยที่ทำให้น้ำผิวหน้ามหาสมุทรนะครับมีอุณหภูมิลดลงนะครับโดยปัจจัยแรกก็คือน้ำได้รับรังสีดวงอาทิตย์น้อยลงนั่นเองนะครับ โดยน้ำที่จะได้รับรังสีดวงอาทิตย์น้อยลงเนี่ยก็จะเป็นน้ำผิวหน้ามหาสมุทรที่ไหลขึ้นไปยังบริเวณแถบขั้วโลกนั่นเองนะครับ ซึ่งแถบขั้วโลกเนี่ยก็จะมีความเข้มรังสีดวงอาทิตย์น้อยนั่นเองทำให้น้ำเนี่ยก็ได้รับรังสีดวงอาทิตย์น้อยลงตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ปัจจัยที่สองก็คือน้ำสูญเสียความร้อนให้กับบรรยากาศนั่นเองนะครับโดยเมื่อน้ำผิวหน้ามหาสมุทรนะครับไหลไปยังแถบขั้วโลกเนี่ยอากาศในแถบขั้วโลกเนี่ยมีอุณหภูมิต่ำใช่ไหมครับดังนั้นก็เกิดการถ่ายโอนความร้อนจากน้ำเนี่ยให้แก่บรรยากาศนะครับดังนั้นน้ำจึงมีความร้อนน้อยลงหรือมีอุณหภูมิต่ำลงนั่นเองนะครับทีนี้เราลองมาพิจารณาเรื่องความเค็มกันต่อนะครับเราลองมาดูว่าปัจจัยใดที่ทำให้น้ำผิวหน้ามหาสมุทรมีความเค็มเพิ่มขึ้นนะครับปัจจัยแรกนะครับก็คือน้ำบางส่วนเกิดการระเหยนั่นเองนะครับโดยในแถบขั้วโลกเนี่ยก็จะมีลมที่พัดแรงนะครับทำให้น้ำเนี่ยมีโอกาสระเหยขึ้นเข้าสู่บรรยากาศได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อน้ำระเหยขึ้นไปนะครับแต่เกลือนะครับไม่ได้ระเหยตามขึ้นไปด้วยนะครับดังนั้นความเค็มของน้ำจึงเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับประกอบกับนะครับน้ำบางส่วนนะครับกลายเป็นน้ำแข็งนะครับทำให้ความเค็มเพิ่มขึ้นนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเวลาน้ำที่เป็นน้ำแข็งมันทำให้ความเค็มเพิ่มขึ้นได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูรูปนี้กันนะครับ จากรูปนะครับก็จะแสดงน้ำทะเลนะครับโดยวงกลมสีฟ้านะครับก็จะแทนโมเลกุลของน้ำนะครับส่วนวงกลมสีส้มก็จะแทนเกลือที่ละลายอยู่ในน้ำนั่นเองโดยจะเห็นว่าโมเลกุลของน้ำและเกลือเนี่ยก็จะผสมผสานกันดีแต่เมื่อน้ำบางส่วนนะครับกลายเป็นน้ำแข็งนะครับจะเห็นว่าโมเลกุลของน้ำก็จะมาเรียงชิดติดกันนะครับโดยที่ไม่ได้มีโมเลกุลของเกลือแทรกอยู่ในน้ำแข็งนั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อพิจารณาเปรียบเทียบกันเนี่ยเราจะเห็นว่าความหนาแน่นของวงกลมสีส้มเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งหมายความว่าความเค็มของน้ำเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นสรุปนะครับเมื่อน้ำมีอุณหภูมิต่ำลงและมีความเค็มเพิ่มขึ้นก็ทำให้น้ำมีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับในธรรมชาตินะครับจะมีเพียงแค่สี่บริเวณเท่านั้นนะครับที่น้ำผิวหน้ามหาสมุทรเนี่ยจะมีอุณหภูมิลดลงและมีความเค็มเพิ่มขึ้นได้โดยสี่บริเวณนั้นนะครับก็คือบริเวณทะเลลาบราดอร์ทะเลกรีนแลนด์ซึ่งอยู่ทางแถบขั้วโลกเหนือนั่นเองนะครับและอีกสองบริเวณก็คือบริเวณทะเลลอสและทะเลเวดเดลซึ่งอยู่ทางแถบขั้วโลกใต้นั่นเองนะครับซึ่งในบริเวณดังกล่าวนะครับเมื่อน้ำมีอุณหภูมิลดลงและความเค็มเพิ่มขึ้นนะครับน้ำก็จะเกิดการจมตัวลงและไหลไปยังบริเวณต่างๆของมหาสมุทรนั่นเองนะครับซึ่งการไหลในลักษณะนี้เราก็จะเรียกว่ากระแสน้ำลึกนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้นะครับกระแสน้ำลึกก็ไม่ได้ไหลอยู่ในระดับลึกเสมอไปนะครับจะมีบางบริเวณนะครับที่กระแสน้ำลึกสามารถที่จะยกตัวขึ้นมาบริเวณผิวน้ำได้นะครับโดยบริเวณแรกนะครับก็คือบริเวณมหาสมุทรอินเดียนั่นเองนะครับและอีกบริเวณหนึ่งก็คือทางตอนเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองนะครับเมื่อกระแสน้ำลึกยกตัวขึ้นสู่ผิวหน้ามหาสมุทรนะครับก็จะเกิดเป็นกระแสน้ำผิวหน้ามหาสมุทรนั่นเองนะครับ โดยกระแสน้ำผิวหน้ามหาสมุทรเนี่ยก็จะหมุนเวียนไปยังบริเวณต่างๆ และเมื่อกระแสน้ำผิวหน้ามหาสมุทรหมุนเวียนไปยังแถบขั้วโลกก็จะจมตัวลงและเกิดเป็นกระแสน้ำลึกนั่นเองนะครับจะเห็นว่าทั้งกระแสน้ำลึกและกระแสน้ำผิวหน้ามหาสมุทรนะครับจะหมุนเวียนเชื่อมโยงถึงกันนะครับเกิดเป็นการหมุนเวียนของน้ำในมหาสมุทรนั่นเองนะครับโดยจากรูปนะครับเราจะไม่ได้แสดงกระแสน้ำผิวหน้ามหาสมุทรในทุกบริเวณดังที่เราเคยได้เรียนมาในเรื่องการหมุนเวียนของน้ำผิวหน้ามหาสมุทรนะครับในที่นี้จะแสดงเฉพาะกระแสน้ำผิวหน้ามหาสมุทรกระแสหลักๆเท่านั้นนะครับดังนั้นโดยสรุปนะครับการหมุนเวียนของน้ำลึกเนี่ยก็เกิดจากการที่น้ำผิวหน้ามหาสมุทรนะครับมีอุณหภูมิลดลงและมีความเค็มเพิ่มขึ้นทำให้ความหนาแน่นของน้ำเพิ่มขึ้น จึงทำให้น้ำเนี่ยจมตัวลงและไหลไปตามพื้นมหาสมุทรนั่นเองนะครับการหมุนเวียนของทั้งกระแสน้ำผิวหน้ามหาสมุทรและกระแสน้ำลึกนะครับก็ช่วยให้เกิดการถ่ายโอนความร้อนจากบริเวณศูนย์สูตรไปยังแถบขั้วโลกนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังทำให้เกิดการหมุนเวียนของแร่ธาตุและสารอาหารไปยังบริเวณต่างๆของมหาสมุทรด้วยนะครับเพราะว่าการหมุนเวียนของทั้งสองแบบเนี่ยเป็นการหมุนเวียนในบริเวณกว้างนั่นเองนะครับแต่นอกจากนี้นะครับการหมุนเวียนของน้ำในมหาสมุทรเนี่ยก็ยังมีการหมุนเวียนในลักษณะอื่นๆอีกซึ่งเกิดขึ้นเฉพาะบางบริเวณเท่านั้นนะครับการหมุนเวียนดังกล่าวเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับเราจะไปศึกษากันได้ในคลิปถัดไปเลยครับสวัสดีครับ